ไม่ใช่มาขับรถมาหาเราประกาศ
ใช่เหรอ
เออ ร่วง
โอ้โหไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนแล้วดอก เออเหล็กตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวเพื่อนเอาอีกตัวเดียวเพื่อนเอามาสิเอาเพื่อนเพื่อนเหลือตัวเดียวเพื่อนเร็วเร็วไปชุบเพื่อนเหลือตัวเดียวเอา
เออ เอา เออ
เออหมดมาเร็วด่วนด่วนเพื่อนด่วนด่วน
เออ
เฮ้
สองคนว่าประมาณ
เพื่อนบอกเห็นลงหนามมวยกูก็ชื่นใจ
โดนยัดแน่ ดูไว้เพื่อนเพื่อนดูไว้เพื่อนเพื่อน
ชั้นล่างตัวหนึ่ง
เหลืออีกนะ
ล่างสุดใต้ตีนประกาศ
เดี๋ยว อ่า
ดูไว้เพื่อนๆจะได้มาเก็บศพกูถูก
นี่อยู่บันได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 นี่เลย
ใช่ใช่ อ่า
ยังขึ้นไม่ได้วะ
ดูไว้ดูไว้ ดูไว้เพื่อนเพื่อน
พี่ริววิ่งมาเหรอพี่
อืมฆ่าตัวตายมา
ให้ไปรับไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวบ้าแล้ว
ในห้องในห้องในห้องห้องนี้วะ
เอ้ยมันต่อยอ่ะมันต่อย
เฮ้ยไปตีกำแพงไว้
เฮ้ย
มันต่อย มันจะต่อยถังน้ำมันมันจะต่อยถังน้ำมันมาเชื่อดิ
ข้างบนเหรอ ไหนวะ
มันจะต่อยถังน้ำมันได้แต่ไงเหี้ย
<laughs> อีชีวิตน่าสงสารจังวะ my friend ฮะ
เก็บตัวเองตัวเองเรียกว่าตัวเอง พอไอ้ไว้เดี๋ยวผมไปเคลียร์ข้างบนก่อน
อากาศ
อะไร
ครับ
ปล่อยเราไปได้ไหมอ่ะ
เม็ดละ5
อะไรทอ
เม็ดละ5 บาทเหรอ
ตัวเอง
ว่าไง
โอ้ เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตรงการซื้อถูกขายแพงมาอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่มี
เราจุบไปทีนึงจะ
กูนั่งปั๊มอยู่ใน safe zone
เอาเพื่อนเพื่อนจะเหงานะถ้านายหนีไปอ่ะเพื่อนอาจจะเหงานะ
กล่องละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฆ่าตัวตายเองมีระเบิดไหม
กล่องละ 60
ฮะ
กล่องละ 160
มีระเบิดมี
กล่องละ 160
เอาไป
ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
แล้วก็พอฉีก
เอาไป
ทิ้งไว้
ปุ๊บมันก็เป็น กระดาษปกติใช่ไหมเราเอากระดาษไปขายก็เหลือกล่องละ60
อย่ายิงนะ
อ๋อ
ตัวเอง
ยิงดีระเบิด
ไอ้เหี้ย
กระสุนเม็ดละ
ขวาใช่ไหม
เออซื้อได้ซื้อให้ได้
ใช่ใช่
โดนลูกนี่แหละไฟกับไฟแบบโปเกม เอาดาวดิ
<laughs>
ดาวดิไม่หนีหรอ
นิ่งนิ่งวิชานิ่งเหรอ
มันตาย <laughs> ไม่หนีตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยอือ
ล่วงล่วงล่วง เพื่อนมา
เพื่อนมาอ้าวสรุป มากันหมด
ไม่เพื่อนมาเพื่อนมันมา
เพื่อนเราก็มาเนี่ยเบอร์หนึ่งอะ ขี่บัก
ไม่ใช่มันจอดเหรอ
ไปเอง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  มันจะไปต่ออะ
ยังไงซ้ายมือ
อากาศ
เอ๊ะนี่ ใช่ นี่ไงนี่ไง โกดังโกดัง
แต่วะ
ไม่รู้ ยิงเรียกว่า
จอดนี่นะ
ได้
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาโดดไปแล้วหลังคา เพื่อนเพื่อนเก็บเพื่อนดูใครวะ
ไอ้เหี้ย แม่งนอน ไอ้เหี้ย
<laughs> หลังคาคอกม้าหลังคาคอกม้าตัวหนึ่ง
วิ่ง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 เข้าบ้านเข้าบ้านไป
น็อกหนึ่ง
ในบ้านเลย
ยังไม่โดน สองตัวมั้งในบ้าน น็อกเพื่อน
เฮ้ยระเบิดแล้ว
น็อกหนึ่งเพื่อน
ไอ้เชี่ยดงคา เราน็อกสองเราน็อกสองเราน็อกสอง เราน็อกสอง
มันก็ต้องเหมือนกันมันก็ต้องเหมือนกันมาดิ
เชี่ยมีตัว คาตั้งขวาเหี้ย
เพื่อนมีรถอีกคันปะอ้อมไปเอาหลังแม่งดิ เพื่อนยิงไว้เพื่อนยิงไว้เพื่อนยิงไว้เพื่อน หลังมันคือโล่งมากนะประกาศแต่บอกว่ากระบะให้เพื่อนยิงกันไว้ ยิงเราเพื่อนยิงเรานายยิงมาดิ ไม่ต้องไปเพื่อนไม่ต้องไป เพื่อนช่วยรอช่วยเพื่อนเลย
ว่ามา ว่ามาว่ามาไม่ได้เปิดไมค์
เออว่ะเฮีย <laughs> กูก็ดูกูเปิดไมค์กูว่ามึงวิ่งตามกูทำเฮียอะไรวะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนแม่งก็วิ่งตามใหญ่เลย
<laughs> ไอคนนั้นก็ยิงครบให้เหมือนรู้เรื่องนะ <laughs> คิดว่ารู้เรื่อง
แต่ เหี้ย
โลก
ไปไหนแล้ว
กระแส ตีกระแสจิตเหรอ
แล้วนี่ไงนี่ไงตรงรถประกาศเห็นปะซ้ายมือเต็มเลย มาขึ้นมาขับรถมาหาเราประกาศ
ใช่เหรอ
เออ ร่วง
โอ้โหไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนเลยดอก เออเหล็กตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวเพื่อนเอาอีกตัวเดียวเพื่อนเอามาสิเอาเพื่อน
เออ เอา
เหลือตัวเดียวเพื่อนเร็วเร็วมาชุบเพื่อนเหลือตัวเดียวเอา
เออ
เออหมดมาเร็วด่วนด่วนเพื่อนด่วนด่วน
เออ
เฮ้
เหี้ยไม่นัวจังวะเฮ้ย
เชี่ย เมื่อกี้ไม่น่าขึ้นไปสูงเลยเฮียขึ้นสูงเกินแม่งโดนสองทางเลย
ไม่ ลืมสับสโคปโอ้โห
ไม่มีรถ
วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งทันอยู่กำลังขาไปหา
สาม
มันซื่อมันซื่ออันนี้มันซื่อ
เหี้ยกลางวงด้วย
เออเล่นหลุมหน้าเลยเฮ้ยเฮียซ้ายเต็มเลยประกาศ หนึ่ง หลุมหน้า หมด อ้าวเพื่อนกูหมด
เปลี่ยนพวกคุณหมดไหนวะเนี่ย
ไปรถมา
ใครมาข้างหลังวะ
Watch out! Watch out!
นี่ปะรถดอมปะ
ไอ้รถโอ้ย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 
อุ้ย
เวนนี่
เฮีย เรากลับหลุมเดิมดีกว่า <laughs> ไม่ดันแล้วกูกลับหลุมเดิมเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนั้นละ
เชี่ยมันเดทมา กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
แม่งเราต้องเคลียร์ตัวข้างเราก่อนวะเล่นตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นอยู่ไม่ได้วะ
เอออยู่กลางวง
บ้านล่างก็มีเค เพื่อนคิดว่าเราจะกินไก่วะเพื่อน เมื่อกี้นายสองคนเป็นไรอ่ะง่วงเหรอ
กลางวงรอกลาง
<laughs> ช่วยไม่ทันเลยอ่ะเพื่อนมันหลายทางจัดอ่ะ
น่าจะดึงกันนะเมื่อกี้ เดินลูดเลย ไอตัวซ้ายมันไม่ยอมโผล่เลยว่ะ
ขวาโผล่ โอ้โห
โอ้โหเข้าหัว
มันจะน็อกกันอ่ะ
เข้าหัวเม็ดนึงอ่ะ ตาย
ตัวไหน
ตายตายเลย ตัวล่าง
ข้างล่างอยู่นี่ตัวซ้ายเหรอหรือขวา
เนี่ยตัวนี้ตายเลยประกาศ
อ๋อโอเค
ตาย เหลือไอ้ตัวเนี้ยตัวหนึ่งมั้ง
Watch out!
เอาปะเอาไหมก่อนปะตัวเดียว ตัวเดียวสองสามข้างล่างอ๋อเหลือข้างล่างตัวนึง
โคตรเจ็บเลย
เฮียประกาศกูร่วง
เกาะหายนี่มา
เหลือมันแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างอยู่ในบ้านข้างล่างต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ บ้านล่าง
เกาะผมหลุดนี่ว่า มันถึกจังวะไอตัวเนี้ย ใส่เฮฟวี่ปะวะ
POPEYE
ว่าไงครับว่าไงครับ เอาไอ้ตัวเอาตัวขวาก่อนปะ
ว่าแล้วเสียงคุณ
กินไก่ป่ะเพื่อนว่ากินไก่ป่ะตอนนี้โคตรตึงโคตรตึง มาแล้วเพื่อน
ขี่รถไปไหนของมันวะ
เข้าวง
อ้อม
นู่นไง
อุ้ยเอดับเอาไปเอาเอดับว่ะ
อ๋อ มันอยู่วงวะเป็นไง
Watch out!
อยู่วงอันแน่
ผมได้แล้วพี่
มวยเปล่าเพื่อน มวยเปล่าเพื่อนมวยเปล่า มวยเปล่าเพื่อนมวยเปล่า กระโดดมาเล่นปะมันเล่นปะ จะมวยก็ไก่ไปยิงมันดี <laughs> จะมวยมันจะมวยประกาศมันจะมวย มวยเปล่า มวยเปล่า
จะมวยเหรอจะมวย
เออจะมวยจะมวยมาดิ
ผักไม้อยู่ตามกำแพงอะที่ผมใส่อะ
มาดิมา มาดิ
มันโดดมันโดดมันโดด
ตะบักสัตว์กันล่วง
เอ้ยพออย่าไม่เอาไม่เอา
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยหูวงไปหามันประกาศ
หืม
วงไปไม่ใช่มันซัดประกาศมันซัดผมอ้าวเหี้ยมันซัดกูเกือบล่วงมันเป็นไง ซัดกูตะเกาะแตกเลยเกิน
บอกแล้วแม่งเหลี่ยมเลย
อันนี้มันเหลี่ยมโต๊ะเนาะ ผมจะวิ่งนะประกาศ วิ่งยัดมันอะ เหลี่ยมเหรอเฮ้ย
มาดิมาดิ
เหลี่ยมเหรอ
จะเหลี่ยมอ่ะ จะเหลี่ยมอ่ะจะเหลี่ยมอ่ะ
โอ้แต่จะมวยแม่งยิงกูตะเกาะแตกแล้ว
เยี่ยมมันถึกจังวะ
ขอบคุณครับพี่แบกพี่สวัสดีครับ